สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้พวกเรามาเที่ยวที่ Bedford หรือว่าแถวย่าน Williamsburg หรือว่าเป็นย่าน Hipster ของชาว New Yorker
เราจะมาหาจุดถ่ายรูปนะครับ แล้วก็มุมสวยๆ แล้วก็ตรงนี้จะมีร้าน brunch ร้านอาหาร แล้วก็พวกคาเฟ่อะไรน่าสนใจนะบรรยากาศดีมาก
ใช่
ข้อมูลเที่ยวนิวยอร์กนะครับ แม็กใส่ไว้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ ก็ไปตามดูกันได้ครับผม
ไปกันเลย
ไป ยังเช้าอยู่ก็เลยแวะทานกาแฟนะครับ ที่ร้าน Blue Bottle ครับ
สำหรับร้าน Blue Bottle Coffee นะครับก็เป็นร้านกาแฟเจ้าดังนะครับจากฝั่งแคลิฟอร์เนียครับตอนนี้เนี่ยมีหลายสาขามากๆเลยคอกาแฟห้ามพลาดครับ
ริมน้ำ Williamsburg Bridge นะครับ นี่ก็อยู่ข้างหลังเอง เดี๋ยวเราจะไปหา spot ถ่ายรูป เดี๋ยวดูว่าจะรอดไม่รอดนะ วันนี้แบบโคตรหนาวเลย นึกพาน้องมาทรมาน
ฝั่งนี้มีผนังอิฐก็เลยลองไปเล่นกับผนังนี้ดูคุมโทนกันกับชุดนะครับ
เอออันนี้เท่ อันนี้แสงดีนะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม วันนี้ก็จะ cloudy หน่อยๆ
ตรงนี้ก็ลองเลือกให้สะพานนะครับเป็น background แล้วก็ให้แบบดูเด่นขึ้นมา
สนามหญ้านั้นที่เขาวงกลมเอาไว้ให้เว้นระยะห่างเวลาคนที่มานั่งเล่นที่สวนเนาะ
ตรงนี้ก็จะมีทางเดินนะครับที่ขนาบไปด้วยแผงสีน้ำตาลสองอันนะครับที่เป็นสีสนิมพอดีเลย พวกบันไดก็เล่นได้นะพวก step ก็สามารถแบบเดินขึ้นเดินลงอะไรเงี้ยมันก็สนุกดีเหมือนกัน
Domino Park ใช่ไหม
ใช่ครับ
ข้างหลังตรงนี้ก็จะเป็นโรงงานนะ นี่เป็นโรงงานเก่า
เป็นโรงงานน้ำตาล
ยี่ห้อโดมิโนมีขายอยู่ตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะ สนามเด็กเล่น ที่ดูแบบจริงจังมากคือมันมันสูงมากจริงอะ
ตอนแรกบอกน้องซีว่าเมื่อคืนอากาศกี่องศานะ
เมื่อคืนอากาศก็ประมาณหนึ่งองศา
โอเค แล้ววันนี้คือ feel like
feel like ลบแปด <laughs> เลื่อนหลายรอบมาก <laughs> ดูมือปากคือพูดพูดไม่ได้แล้วอะโอ๊ยดูคนอื่นเขาใส่ชุดกันดิ <laughs> เขาใส่ชุดกันกันหนามากเสื้อไม่กันลมสักคนมันจะมีท่าน้ำหลายอันนะเราก็เดินเดินเลียบริมน้ำได้ เดินได้ยาวเลยแหละ
ใช่ แล้วตรงนี้ก็เป็นท่าเรือที่เขาจะให้จอดเรือเฟอร์รี่
อ่า
แล้วข้ามไปฝั่งแมนฮัตตัน
เคยนั่งเหมือนกันเคยนั่งแล้วไปลงตรง Financial District
จริงปะเนี่ย
จริง
ก็คือนั่งเลย
ไอ้ Brooklyn Bridge ก็ใช้เรือนี้ได้
หนาวน้ำตาไหลน้ำตาไหล
ตรงนี้จะเป็นอีกจุดที่สวยนะ คือมองตรงไปปลายตาจะเป็น Empire State Building เลยครับ ตรงโขดหินตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่ามานั่งเล่นนะครับ สามารถนั่งชมวิวแมนฮัตตันได้เลยครับ
มันก็จะมีพวก panel ที่เป็นไม้นะ เออแม็กว่าจะให้เขาเดินมา แต่ว่าตอนนี้เราจะไปหาส่วนที่แบบเป็นกราฟฟิตี้อ่าย่าน Bedford ตรงนี้เขาก็จะมีแบบคนมาทำกราฟฟิตี้เอาไว้เยอะมากหรือว่าเป็นพวกเป็น ad อะไรเงี้ย เออ โอเค มุมนี้เดี๋ยวเราจะมาข้ามถนนกัน แล้ว slow ลงนั้นหน่อยเออ กลับไปหน่อยกลับไปหน่อยสองเก้าสองเก้าพอแล้วพอแล้วพอแล้ว Paint จริงเหรอ จับได้ไหมอ่ะ เฮ้ยมันเป็นรอยแบบเป็นฝีแปรงจริงๆด้วยอ่ะ เจ๋งว่ะ เราจะไปไหนกันต่อ
ไปกินอาหาร
เป็น มื้ออาหารสำหรับคนตื่นสาย ก็คือกินรวบมื้อเช้ากับมื้อเที่ยงรวมกันไปเลย
ใช่
อ่ะบรันช์ของเรามาแล้ว มีอะไรบ้างวันนี้
อันนี้ของพี่แม็กเป็นอ่าแซลมอนจำชื่อไม่ได้ แต่อันนี้คือบันหมี่เป็นบันหมี่เป็นแบบ
บันหมี่
fried chicken อารมณ์เบอร์เกอร์แต่เป็นเบอร์เกอร์ของเอเชีย
มาซ่อมหน่อยวันนี้แบบอากาศประมาณแบบหกองศาเมื่อวานคือลบแปด
มันน่าจะมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจมากกว่าเมื่อวาน และคนก็ออกมาเยอะกว่า
เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศกันครับ
ตรงนี้ก็เป็นร้านขายต้นไม้นะครับ ข้างในก็ สวยเลยทีเดียว
ข้างหลังอันนี้ก็เป็นเป็น market นะครับ อันนี้คืออะไรครับ
เขามาโชว์ผลงานศิลปะ
อ่า
เป็นแบบ street art
ซึ่งเราก็จะมี artist มาแบบแสดงผลงานเนาะ มันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมีแบบเป็นกราฟฟิตี้ด้วย เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามีกราฟฟิตี้แบบไหนบ้างครับ อันนี้เป็นกราฟฟิตี้อันใหญ่นะที่แม่เคยมาแต่ว่าแบบ เหมือนโดน bomb ไปแล้วนะครึ่งหนึ่ง โคตรเท่อะ
เห็นจุดนี้ก็นึกถึงท่ายากขึ้นมาได้นะ เดี๋ยวจะให้น้องมันปีนขึ้นไป
เออจับไว้จับไว้ มันก็จะแบบทำอะไรที่ยากๆอ่ามองขึ้นไปข้างบนนะแล้วก็หัวเราะ
ก็จะได้แบบประมาณนี้ รู้สึกว่าทุกอย่างก็คือดูเยอะ ชอบชอบ ผนังนี้ก็ดีนะ ก็แมทกับชุดอีกแล้วอะเลยหยิบหมวกสีส้มมาใส่ให้มันดูป๊อปขึ้นมานิดนึงนะครับ ให้ลองไปยืนไปนั่งดู
มันเป็นประตู สำหรับเหมือนโหลดของอะไรเงี้ยแล้วมันจะมีลายกราฟฟิตี้แบบเท่ดีตรงนี้
โอ้ทำไมแว่นออกแบบ เออไม่ใส่เสื้อยืดก็ดีกว่าเนาะ
อะไรนะ
ไม่ใส่เสื้อยืดแล้วมันสีสวยกว่า
ใช่หนึ่งสอง ต้องต้องเกรงกั้นหายใจเลย แล้วนะอ่ะ หนึ่งสอง
ที่เดินมาก็เป็นกราฟฟิตี้คือมันไม่มีทุกหลังนะคือมันจะมีบางซอกบางตรอกที่เขาทำไว้
ใช่ ก็คือว่าเหมือนที่จริงอ่ะเราต้องเดินเดินหา
แต่ละจุดมันไม่ได้อยู่ใกล้กันนะคือบางจุดมันจะอยู่แยกแบบถนนที่หนึ่งไปถนนที่สาม
อืม อ่า
สองไม่นิดหน่อยอะไรอย่างนี้พี่
ใช่เหมือนต้องเดินเดินหาหน่อย <laughs> โอเค แต่มันก็เหมือนสนุกดีเหมือนแบบเหมือนแรลลี่อะไรอย่างเงี้ยแม็กอะจะมีแบบจะมี
คือ
map คร่าวๆเอาไว้ตาม spot ต่างๆ เดี๋ยวจะลงเอาไว้ให้ใต้คลิปเนาะ
ใช่ ใช่
อยู่ถ่ายรูปบางจุดก็กลัวของหายมากเลยกลัวโดนแบบ กลัวมือถือจะโดนยกไป
อ่ะไหนไหนพูดดิ นับนับถ่ายกล้องคือหนึ่งสองสามแต่นับเวลาคนเดินผ่านคือสามสองหนึ่งวิ่ง
หนึ่งสองสาม สามสองหนึ่งจะวิ่งตามเลยอะไรอย่างงี้ <laughs> จะไปหาอะไรกินกัน
เป็นร้านคนไทยครับแต่ทำอาหารเกี่ยวกับกึ่งญี่ปุ่นกึ่งเวียดนาม
อ๋อ โอเค ไปร้านอาหารเอเชียนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูว่าวันนี้มีอะไรน่ากินบ้างครับ
ใช่
ตอนนี้นะครับเราอยู่ในร้านแล้วนะครับ ชื่อร้าน Dock Asian Eatery นะครับ ก็จะเป็นร้านที่แบบขายอาหารเอเชียนะครับเขาก็จะมีทั้งอาหารญี่ปุ่น เวียดนาม แล้วก็มีไทยแบบ ผสมกันเนาะ
คนละเรื่องเมื่อวาน
เออ เรากำลังจะไปหา ไอศกรีมกินนะครับ ร้านนี้เนี่ยเป็นไอศกรีมเจ้าดังของนิวยอร์ก ร้านนี้ก็เป็นร้านที่แม็กแวะมากินบ่อยๆนะครับ ที่จริงชอบทั้ง branding ของเขา แล้วก็ชอบทั้งรสชาติของไอศกรีมครับ อันนั้นเป็น mint chip
ใช่
อ่า แล้วก็อันนี้เป็นช็อกโกแลต fudge brownie แล้วก็ honeycomb
ไอศครีมที่นี่นะมันจะมีสองแบบคือใช้นมของวัว กับแบบที่สองคือเป็นวีแกน
มัน
วีแกนก็คือที่ผมกินคนที่เนี่ยเขาค่อนข้างจะซีเรียสกับการเป็นวีแกน
อืม อ่า ซึ่งร้านนี้ก็เลยแบบมาเซิร์ฟความต้องการของเขาเออ
ใช
มันก็เลยแบบดังขึ้นมาแล้วรสชาติก็คือแบบอร่อย
่
นอกจากร้านอย่างนี้แล้วก็จะมีขายตามอ่าซูเปอร์มาร์เก็ตด้วย อันนี้เป็นรส honeycomb ครับ นี่เป็นสีขาว รสชาติมันจะ creamy นัวๆนะครับ ส่วนอีกอันนึงที่แม็กซื้อมาก็จะเป็นเอ่อช็อกโกแลต fudge brownie ครับ มันก็จะเข้มๆหน่อย เออ ก็จะมีเนื้อบราวนี่ แล้วก็มีเป็นอ่าซอสช็อกโกแลตอยู่ข้างในด้วยนะครับ ก็รสชาติจะเข้มข้นนะครับ
แล้วชอบรสไหนมากกว่ากันเนี่ยพี่
ชอบ honeycomb อ่ะ honeycomb มันจะแบบ มันจะนัวนัวมันจะผู้ดีผู้ดีอะละมุนละมุน <laughs> พาไปที่ริมน้ำนะครับ ที่เมื่อวานเรามาแล้วนั่นเองแต่วันนี้เนี่ยก็มาในช่วงแบบพระอาทิตย์ตกนะ แล้ววันนี้อากาศดีกว่าเมื่อวานมากๆเลย ก็จะมีคนออกมานั่งตากแดดมานั่งเล่นนั่งคุยกัน hang out นะครับ แล้วก็ดูแบบพระอาทิตย์ตกคือบรรยากาศคือแบบโคตรดี อยากให้มาอยากให้มาที่นี่นะครับ Bedford แล้วก็ Williamsburg นะครับ มีไปดูอ่าพวกกราฟฟิตี้นะครับ แล้วก็ไลฟ์สไตล์ของชาว Brooklyn ที่อยู่แถวๆนี้กัน แล้วก็มาเดินริมน้ำวันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วก็น่าจะได้เห็นอะไรเยอะๆนะครับ
แล้วทำไมเราถึงต้องมีวันที่สอง
มีวันที่สองเพราะว่า <laughs> วันแรกแอบ fail วันแรกคืออากาศคือแบบแย่มากเออ
ใช
ก็เลยอาเรามา
่
backup อีกวันหนึ่งก็ได้ feel อีก feel นึง
ด้วยความที่เมื่อวานมันอากาศหนาวมากทำให้คนไม่ค่อยออก ซึ่งวันนี้มันแตกต่างกันเพราะว่ามันเป็น sunny day ทำให้คนออกมาเยอะขึ้นทำให้เราเห็นว่าคนที่อยู่ที่
อ่า
Bedford อ่ะมันเป็นยังไง หรือว่าร้านขายของที่เป็นแบบแบบ pop shop เล็ก ๆ อย่างเงี้ยเยอะที่จะน่าสนใจ
อืม เออ แล้วคนก็แบบแต่งตัวแบบ hip ๆแบบเท่ๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เออ ก็แบบ
บางคนก็ใส่หมวกแดงหมวกเหลือง
เออ มันก็สนุกนะว่าแบบเอ้ยเขานู่นนี่นั่นอะไรกัน
ใช่ใช่
ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปแบบนี้นะ ก็ฝากช่วยกดไลค์ กด subscribe ให้ Max ด้วยนะครับ แล้วก็อ่าคลิปหน้าจะพาไปที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ได้เลย
ขอบคุณครับ
ครับ